น้องสิตกใส่หมด
เนี่ย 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 เป็นอันนี้ ปรุงอันนี้ ผ้า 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 เอาผ้ามาก่อน
เช็ดปาก
ผ้าคุณแม่นเพียงแห้งเลย หาหน่อย
ทำมาหี คือตัวน้อยแท้
โอ้ย พอได้เนาะ เดี๋ยวไปครับ
ตัวแม่ตัวเถิก
ว้าย ได้ลูกสาว
บึ้ย ฉลอง ฉลอง
มันตัวหน่อย อย่าฟ้าวลุก อย่าฟ้าวลุก นี่แข็งแรงเนี่ย
เอาเบิ่งน้องเร็วๆ น้องสาวเร็วๆ น้องน้อยไปบอกแม่มาเบิ่งน้องเร็วๆ
เอามันออกมาตอนไหน
แกะเล็บ